สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 156 MultiGroup Scalping EA วันนี้เราจะอาศัยกลยุทธ์ PriceAction Pattern ในการหาจุดเข้า buy หาจุดเข้า sell EA ที่เราสร้างในวันนี้นะครับ ใช้ทุนน้อยครับ 100 USD ก็สามารถเทรดตลอดทั้งปี 2024 ได้ สังเกตดูนะครับ จากผลการทดสอบนะครับ ใช้เงินทุนเริ่มต้นแค่ 100 USD นะครับ ระยะเวลาการทดสอบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 นะครับ ปี 2024 ถึงวันที่ 2 เดือน 1 ปี 2025 เห็นไหมครับ 1 ปีนะครับ กินทุนนะครับ Max DD อยู่ที่ 24.76 นะครับ เมื่อคำนวณเป็นเงิน US ก็คือ 77.65 Relative DD อยู่ที่ 28.73 นะครับ เมื่อคำนวณเป็นเงินก็คือ 43.22 USD กินเงินนะครับ กินทุนเนี่ยนะครับ น้อยกว่าเงินทุนเริ่มต้น เห็นไหมครับ ได้กำไรนะครับ ตลอดทั้งปี 2024 นะครับ ได้กำไร 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ 348 US ดอลลาร์ ดังนั้น EA ตัวนี้น่าสนใจนะครับ มันอาศัยกลยุทธ์อะไรเข้าแบบไหนทำไมถึง safe จังเลยนะครับ มาดูนะครับ EA ตัวนี้นะครับ เราจะเปิดไม้ buy ไม้แรก เราจะมาดู RSI ก่อนนะครับ ถ้า RSI ต่ำกว่า 30 ซึ่งผมเรียกว่า Oversold นะครับ ถ้าช่วงใน RSI ต่ำกว่า 30 ผมถึงจะพิจารณาเปิดไม้ buy นะ และจะเปิดไม้ buy ตอนไหนครับ ตอนที่มันเป็น PriceAction Pattern ดังนี้นะ มันจะต้องอะไรครับ แท่งเทียน ID2 นะครับ จะต้องเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ เป็นแท่งเทียนเป็น doji นะครับ เป็นขาลงนะครับ โดยที่มีไส้เทียนด้านล่างยาวๆ เห็นไหมครับ มีไส้เทียนด้านล่างยาวๆนะครับ และอะไรครับ body size เนี่ยนะครับ จะต้องน้อยกว่าไส้เทียนด้านบน เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็น doji ใช่ไหมครับ ที่เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ ต่อมานะครับ ID1 นะครับ แท่งเทียน ID1 คือแท่งเทียนก่อนหน้า กลับตัวสูงขึ้นนะครับ กลับตัวสูงขึ้น เห็นไหมครับ กลับตัวสูงขึ้นไป โดยที่อะไรครับ ไส้เทียนด้านล่างของมัน หรือที่เราเรียกว่า candle low เนี่ยนะครับ จะต้องอยู่เหนืออะไรครับ ราคาต่ำสุดของแท่งเทียน ID2 ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จุดมันเนี่ยนะครับ จะต้องไม่ต่ำกว่าจุดต่ำสุดของแท่งเทียน ID2 นะครับ แบบนี้นะครับ ผมถึงจะทำการพิจารณาเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขการเปิดไม้ buy นะครับ มาดูเงื่อนไขการเปิดไม้ sell บ้างนะครับ เช่นเดียวกันครับ RSI นะครับ จะต้องอยู่เหนือเลเวล 70 ซึ่งผมถือว่าเป็น RSI overbought นะครับ และขณะนั้นนะครับ pattern ของแท่งเทียนนะครับ จะต้องเป็น pattern ดังนี้นะครับ ID2 นะครับ เป็น doji เหมือนกันนะครับ แต่มีไส้เทียนด้านบนยาวๆ เห็นไหมครับ เป็นแท่งเทียน ขาขึ้นด้วยนะครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เป็น bull candle นะครับ และมีอะไรครับ ไส้เทียนด้านบนยาวๆ เห็นไหมครับ มีการปฏิเสธราคาด้านบนยาวๆ และต่อมานะครับ แท่งเทียน ID1 นะครับ เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ โดยที่อะไรครับ ไส้เทียนด้านบนเนี่ยนะครับ จะต้องสูงไม่เกินไส้เทียน ID2 นะครับ เห็นไหมครับ เขาเรียกว่า candle high ของ candle ID1 จะต้องต่ำกว่านะครับ candle high ของ candle ID2 นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็จะพิจารณาเปิดไม้ sell นั่นเอง นี่คือเงื่อนไขการเปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ หลังจากเปิดไม้แล้วนะครับ ระบบ FTB ระบบ FTS นะครับ Follow Trend ฝั่ง Buy Follow Trend ฝั่ง Sell ก็จะทำงานนะครับ แต่ในกรณีที่เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลง หรือเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้นขาดทุนใช่ไหมครับ ระบบ RTB ระบบ RTS ระบบ RTB ก็คือ Reverse Trend ฝั่ง Buy ระบบ RTS ก็คือ Reverse Trend ฝั่ง Sell ก็จะทำงานทำการแก้ไม้นะครับ ให้กลับมามีกำไร พอกลับมามีกำไรครบ 5 เหรียญนะครับ ก็จะปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell แล้วก็กลับไปเริ่มต้นนับ 1 ใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอาจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ ให้เกิดเป็น EA ที่มีประสิทธิภาพตามผลการทดสอบที่เราได้เห็นกัน ระบบ Follow Trend นะครับ ก็จะบริหารจัดการกำไรนะครับ โดยใช้บล็อก Trailing Stop นะครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลง ระบบ Follow Trend ก็จะบริหารจัดการกำไรโดยใช้ Trailing Stop เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า EA ตัวนี้เขียนกันอย่างไร เขียนไม่ยากครับ เขียนง่าย ๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA นะครับ constant ของ EA มีอยู่ด้วยกัน 14 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA upper limit lot size เท่ากับ 0.1 นะครับ ค่าตรงนี้เราจะเอาไปใส่ในบล็อก buy now บล็อก sell now นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนาดของ lot size เนี่ยออกสูงเกินไปนะครับ lot เท่ากับ 0.01 นะครับ นี่คือ lot start นะครับ ขนาด lot size เริ่มต้น lot plus B lot plus S เท่ากับ 0.01 ในกรณีนะครับโหมด reverse trend หรือโหมดแก้ไม้นะครับ ก็จะมีการแก้ไม้ใช่ไหมครับ มันจะมีการปรับเพิ่มขนาด lot size เมื่ออะไรครับจำนวนไม้ไปครบตาม step ที่เรากำหนด step ละเท่าไหร่ครับ step ละ 5 นะครับกำหนดตรงไหนครับกำหนดตัว count order B count order S ตัวนี้นะครับ เราใส่ค่า 5 ลงไปนะครับ grid distance เท่ากับ 60 ระยะ grid ของตัวอย่างนี้คือ 60 pip นะครับ close money เท่ากับ 5 นะครับ เราทดสอบแล้ว time frame 15 นาที กินกำไรแค่ 5 เหรียญนะครับ ในกรณีแก้ไม้นะ จะค่อนข้างได้ประสิทธิผลสูงกว่านะครับ ค่าอื่นนะครับ trailing stop 60 trailing step 1 Backtest Mode นะครับ Data Type เป็น Boolean นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ false RSI Oversold 30 RSI Overbought 70 ตัวนี้จะเอาไปกำหนดตรงอะไรครับ พารามิเตอร์ของ Indicator RSI นั่นเองนะครับ ส่วน Variable มี 11 ตัวนะครับ เหมือนตัวอย่างอื่นเลยนะครับ Lot B Lot S Grid Distance คูณ2 Mode FTB Mode FTS Mode RTB Mode RTS Count B Count S Profit B Profit S ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ กดอัปเดตทุกครั้งนะครับที่ผู้เรียนทำการตั้งค่า constant และ variable มาดู area แรกเลยนะครับ area นี้สำคัญนะครับ ผมจะไปช้าๆ เดี๋ยวจบ area นี้ปุ๊บนะครับ area อื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านะครับ ก็จะไปเร็วขึ้นนะครับ ใน area นี้เราจะเปิดไม้ buy ตอนไหนครับ เรามาดูนะครับ เราจะเปิดไม้ buy เราจะเริ่มต้น เราจะใช้บล็อก no trade ตรวจเช็คก่อนนะครับว่ายังไม่มีการเปิดไม้ buy นะในระบบใช่ไหมเห็นไหมครับ no trade filter by type เลือก buy และตัวอย่างนี้เป็น MultiGroup ใช่ไหมครับ เป็น MultiGroup เราตั้งเงื่อนไขว่าไม้ buy จะต้องเป็นกรุ๊ปที่ 1 เท่านั้น ไม้ sell เป็นกรุ๊ปที่ 2 เท่านั้นใช่ไหมครับ และเราบอกว่านะครับเราจะเปิดไม้ buy ตอนที่เราตรวจพบว่าแท่งเทียน ID 2เนี่ยเป็นอะไรครับ เป็น doji ใช่ไหมครับ เป็น doji แบบไหน เป็นแท่งเทียนขาลงด้วยนะครับ เราเอา block condition มานะครับกำหนด candle open candle ID 2 สูงกว่า candle close candle ID 2 ราคาเปิดอยู่สูงกว่าราคาปิด แสดงว่า ID 2เนี่ยเป็นแท่งเทียนขาลงถูกไหมครับ และคุณลักษณะของแท่งเทียน ID 2เนี่ยนะครับ จะต้องมีไส้เทียนด้านบนเห็นไหมครับ candle bottom wick size เนี่ยนะครับ โทษทีครับ ไส้เทียนด้านล่างนี่นะครับ จะต้องยาวกว่าไส้เทียนด้านบนนะครับ candle upper wick size candle ID 2นะครับ และอะไรครับ ขนาดของไส้เทียนด้านล่างนะครับ candle bottom wick size เนี่ยจะต้องสูงกว่าอะไรครับ candle body size คือใหญ่กว่านั่นเอง บางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่เอา candle upper wick size เป็นตัวกำหนดก็ได้นะครับ คุณจะได้ doji ที่สวยกว่าค่านี้ด้วยนะครับ จากเงื่อนไข 3 บล็อกนี้นะครับ คุณจะได้ลักษณะนะแท่งเทียนเป็นแบบไหนครับ เป็นแบบนี้นะครับ แท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ เป็นแท่งเทียนขาลงที่มีไส้เทียนด้านอะไรครับ ด้านล่างยาวๆใช่ไหมครับ ด้านล่างยาวๆ เป็นแท่งเทียนขาลงด้วยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงการปฏิเสธราคาใช่ไหมครับ ปฏิเสธราคา sell ใช่ไหมครับ เริ่มมีการเปิดไม้ buy สวนใช่ไหม ต่อมานะครับ แท่งเทียน ID1 นะครับ นี่คือแท่งเทียน ID2 นะ แท่งเทียน ID1 เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ โดยที่มีไส้เทียนด้านล่างเนี่ยหรือ candle low เนี่ยอยู่สูงกว่านะครับ candle low candle ID 2นะครับกำหนดอย่างไรมาดูนะครับ ID 1เป็นแท่งเทียนขาขึ้นใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นขาขึ้นนะ เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เราก็ใช้ block condition ตรวจเช็คว่า Candle Open ราคาเปิด Candle ID 1เนี่ยต่ำกว่า Candle Close Candle ID 1ไหม เปิดต่ำกว่าปิดก็เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ และเรามาเช็คว่าล่ะครับ Candle Low Candle ID 1เนี่ยอยู่สูงกว่า Candle Low Candle ID 2 จริงไหมเห็นไหมครับ ถ้าจริงนะครับ เราก็จะมาพิจารณา RSI นะครับ ที่จุดที่เราจะเปิดไม้ buy นะครับ ที่เราจะเปิดไม้ buy นะว่า RSI ที่เราจะเปิดไม้ buy เนี่ยอยู่ต่ำกว่า RSI oversold ไหมก็คือเลเวล 30 ไหมนั่นเองนะครับ หากเข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็จะเปิดไม้ buy เลยใช่ไหมครับ เปิดไม้ buy ในแท่งเทียนปัจจุบันนะครับ นี่คือ เงื่อนไขการเปิดไม้ buy หลังจากเปิดไม้แล้วก็กลับเข้าสู่ process ของระบบ MultiGroup Scalping EA ใช่ไหมครับ โดยการที่เปิดไม้ buy ภายใต้กรุ๊ปที่ 1 ด้วยขนาด lot size 0.01 นะครับ ใส่ upper limit lot size นะครับ 0.1 ไว้ที่ช่อง volume upper limit นะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ ขนาด lot size จะออกได้สูงสุดไม่เกิน 0.1 นั่นเองนะครับ no stop loss no take profit หลังจากเปิดไม้ buy ไม้แรกที่มีประสิทธิภาพแล้วนะครับ เราก็จะไปเปิดการทำงานของโหมด FTB เปิดการทำงานของโหมด RTB นะครับ โดยใส่ค่า 1 ให้กับมันนะครับ และเก็บขนาด lot size ไม้แรก 0.01 ไว้ในตัวแปร lot B นั่นเองนะครับ นี่คือนะครับ วิธีการหาจุดเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ area นี้ผมจะไปช้าๆนะครับ มาดูเงื่อนไขการเปิดไม้ sell ไม้แรกบ้างนะครับ เริ่มต้นโดยการใช้บล็อก no trade นะ filter by type เลือก sell ตรวจเช็คก่อนนะครับว่าตอนนี้ในระบบยังไม่มีการเปิดไม้ sell ไม้ sell เป็นกรุ๊ปที่ 2 นะครับ ใส่กรุ๊ปใส่เลข 2 ไว้ด้วยนะครับ และนำบล็อก condition มานะครับ แท่งเทียน ID 2 ต้องเป็นแท่งเทียนขาขึ้นคำว่าเป็นแท่งเทียนขาขึ้นคืออะไรครับ Candle Open Candle ID 2 เนี่ยจะต้องอยู่ต่ำกว่า Candle Close Candle ID 2 ถูกไหมครับ เปิดอยู่ต่ำกว่าปิดนั่นคือแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ และต่อมาอะไรครับ ไส้เทียนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะ sell นะครับ ไส้เทียนด้านบนจะต้องยาวกว่าใช่ไหมครับ จะต้องยาวกว่าไส้เทียนด้านล่างด้วยนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ upper wick size ของ candle ID 2 จะต้องใหญ่กว่า candle bottom wick size candle ID 2 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้น สังเกตไหมครับ มีการปฏิเสธราคา มีการเปิดไม้ sell สวนใช่ไหมครับ และต่อมานะครับ ID 1 จะต้องเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ ID 1 นะ นี่ ID 2 นะครับ นี่ ID 1 โดยที่ ID 1 จะต้องมีอะไรครับ Candle High เนี่ยต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า Candle ID 2 ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ เราก็เอา block condition มาตรวจเช็ค candle open candle ID 1 สูงกว่า candle close candle ID 1 เปิดอยู่สูงกว่าปิดเห็นไหมครับ เป็นขาลงนะครับ และ candle high นะครับ candle high ID 1 ต้องอยู่ต่ำกว่า candle high ID 2 เห็นไหมครับ เข้าเงื่อนไขของเราเลยใช่ไหมครับ และขณะนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดไม้เนี่ย RSI overbought ไหมคำว่า RSI overbought คืออะไรครับ RSI level เนี่ยอยู่สูงกว่า level 70 ไหม เราถึงจะเปิดไม้ sell นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขทั้งหมด เปิดไม้ sell ด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ อย่าลืมใส่กรุ๊ปที่ 2 ด้วยนะครับ Volume Upper Limit ใส่อะไรครับ Upper Limit Lot Size ลงไปนะครับ เผื่อระบบมัน Error นะครับ ขนาด Lot Size เนี่ยจะได้ออกไม่เกิน 0.1 ล็อตนั่นเองนะครับ No stop loss no take profit หลังจากเปิดไม้ sell แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ไปเปิดการทำงานของโหมด FTS ไปเปิดการทำงานของโหมด RTS นะครับ โดยใส่ค่า 1 ให้กับโหมด RTS และโหมด FTS และก็เก็บขนาด lot size ไม้ sell ไม้แรกไว้นะครับ ในตัวแปร lot s นั่นเองนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปไวๆแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเหมือนกันกับตัวอย่างก่อนหน้าเลยนะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ โหมด FTB โหมด RTB ทำงานใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ โหมด FTS โหมด RTS ทำงานใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูฉากทัศน์ของการเปิดไม้ buy ไม้แรกก่อนนะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ โหมด FTB ทำงานนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราให้ FTB มีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ หลังจากโหมด FTB ทำงานนะครับ Block if trade นะครับ ก็จะตรวจเช็ค recheck นะครับว่ามีการเปิดไม้ buy นะครับภายใต้กรุ๊ปที่ 1 อยู่ใช่ไหมนะครับ ถ้ามีนะครับก็ไปเช็คทิศทางนะครับของราคา ว่าตอนนี้นะครับหลังจากเปิดไม้ buy ไปแล้วนะ ราคาวิ่งขึ้นไหมนะครับ วิ่งขึ้นก็คืออะไรครับ ราคาวิ่งขึ้นไปสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ เราก็จะใช้บล็อก for is trade นะครับ ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูล ไปให้ condition ตรวจเช็คนะครับว่าราคาปัจจุบัน candle close candle ID 0เนี่ยสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหม ถ้าสูงกว่าแสดงว่าอะไรครับ เปิดไม้ buy แล้วได้กำไรถูกไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ buy เพิ่ม แต่จะไม่เปิดถี่เกินไปนะครับ เราจะสร้างระยะกิจขึ้นมาเห็นไหมครับ การสร้างระยะกิจแบบคงที่นะครับ เราจะใช้ 2 บล็อก บล็อกที่ 1 คือ Formula นะครับ เราจะสร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 และนำไปใส่ในบล็อก No Trade Nearby ตอนนี้เราจะสร้างระยะกิจฝั่ง buy นะครับ Filter by type เลือก buy นะครับ Grid distance คูณ 2 ใส่ในช่อง range of นะครับ แค่นี้เองนะครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นครบ 60 pip ก็เปิดไม้ buy เพิ่มนะครับ ด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit นะครับ และอะไรครับ เมื่อโหมด FTB มีการเปิดไม้นะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับ โหมด FTB โหมด RTB มันทำงานพร้อมกันใช่ไหมครับ และเมื่อโหมด FTB มีการเปิดไม้ เราก็ต้องไปปิดการทำงานของโหมด RTB นะครับ ปิดอย่างไรครับ เอา modify variable มานะครับ ใส่ค่า0ให้กับโหมด RTB แค่นี้ก็เป็นการปิดการทำงานแล้วครับ เมื่อจำนวนการเปิดไม้ buy นะครับ ในกลุ่มที่1นะครับ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้นะครับ เราใช้บล็อก check trade count นะครับ เช็คจำนวนการเปิดไม้ buy เนี่ยนะครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 นะครับบล็อก trailing stop ก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ trailing stop ก็จะทำการ ปรับตำแหน่ง stop loss นะครับ ขยับมานะครับ ให้อยู่ห่างจากราคาสูงสุดอยู่ที่ 60 pip นะครับ ตามค่าของ trailing stop และขยับตามไปทีละ 1 pip ตามค่าของ trailing step นั่นเองนะครับ นี่คือกระบวนการการทำงานของการเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูฉากทัศน์เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลงคือขาดทุนบ้างนะครับ เปิดไม้ buy ไม้แรกโหมด RTB ทำงานใช่ไหมครับ เพราะโหมด RTB เราให้ค่า 1 กับมันไปนะครับ หลังจากนั้น block if trade ก็จะ recheck ว่ามีการเปิดไม้ buy อยู่ใช่ไหม ถ้ามีการเปิดไม้ buy อยู่นะครับ เราจะมาเช็คทิศทางละครับว่า ถ้าโหมดแก้ไม้จะทำงาน เปิดไม้ buy แล้วราคาต้องวิ่งลงถูกไหมครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งลง for each trade ก็คือส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูลให้ condition ตรวจเช็ค ว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหม เมื่อเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงก็เข้าสู่กระบวนการแก้ไม้ของเราใช่ไหมครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างก่อนหน้านะครับ ลองไปย้อนกลับไปศึกษาดูนะครับ เราจะสร้างระยะกิจ 60 pip ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยใช้ Formula กับ No Trade Nearby เหมือนกันนะครับกับฝั่ง FTS และ เมื่อเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงครบ 60 pip ยังไม่เปิดไม้ buy เพิ่มนะครับ เราจะมาหาจุดกลับตัวนะครับว่า ID 2 เป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหม ID 1 กลับตัวเป็นแท่งเทียนขาขึ้นหรือเปล่านะครับ หากเกิด pattern แบบนี้เราถึงจะเปิดไม้แก้ไม้ต่อไปนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราเอาจุดกลับตัวเล็กๆ อาจจะมีนัยยะน้อยๆ แต่ก็ยังดีนะครับ กว่าเราไม่ใส่เพราะอะไรครับ มันจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไม้ขึ้นมานั่นเองนะครับ เราก็จะเปิดไม้ buy ที่เป็นไม้แก้นะครับในล็อตแรกนะครับ ไม้ที่ 1 ด้วยขนาด 0.01 เอ๊ะ เอา 0.01 มาจากไหน ก็คือตัวแปรล็อต B นั่นเอง ล็อต B จะเป็นการเก็บขนาด lot size ไม้แรกจำได้ใช่ไหมครับ ล็อต B คือ 0.01 ดังนั้นไม้แก้นะครับนะไม้ที่ 1 ซึ่งก็คือไม้ที่2นะมีค่าเท่ากับ 0.01 หลังจากโหมด RTB นะครับเปิดไม้เราก็ไปปิดการทำงานของโหมด FTB และแน่นอนครับโหมด RTB ไม่ต้องการใช้งาน Trailing Stop ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปปิดมันนะครับบล็อก Trailing Stop ในโหมด Follow Trend ฝั่ง Buy นะคือโหมด FTB ก็คือบล็อกหมายเลข 44 นะครับ เราใช้บล็อก Turn off block ไปปิดการทำงานของบล็อกหมายเลข 44 และหลังจากที่อะไรครับ โหมดแก้ไม้เปิดไม้ใช่ไหมครับอ่ะโหมดแก้ไม้เปิดไม้เป็นไม้ที่ 2 ใช่ไหมครับบล็อก counter นะครับ count end then pass ตัวนี้นะครับ ซึ่งเรากำหนดให้เป็น ID 1 และให้มันนับนะครับ count before pass เนี่ย 5 ครั้งใช่ไหมครับ 5 ครั้ง เพราะเราใส่ค่าคงที่ count order B ลงไป ดังนั้นเมื่อเปิดไม้แก้ไม้ที่ 1 นะครับ เขานับ 1 เปิดไม้แก้ไม้ที่ 2 เขานับ 2 เปิดไม้แก้ไม้ที่ 3 เขานับ 3 เปิดไม้แก้ไม้ที่ 4 เขานับ 4 เปิดไม้แก้ไม้ที่ 5 เขานับ5อ่ะครบ 5 ครั้งใช่ไหมครับ ก็บล็อก formula ก็จะทำงานเห็นไหมครับ ปรับเพิ่มขนาดล็อต B ซึ่งจากเดิมคือ 0.01 กลายเป็น 0.02 เพราะบวกเพิ่มไปอีก 0.01 ถูกไหมครับ และก็ไป reset counter ID 1 เห็นไหมครับ กลับมาเริ่มนับ 1 ใหม่ ดังนั้นไม้แก้ไม้ที่ไม้ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ไม้แก้ไม้ต่อไป ไม้นี้ก็จะกลายเป็น 0.02 นั่นเอง เห็นไหมครับ ไอ้ไม้แก้ 5 ชุดแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น 0.01 เห็นไหมครับ นี่คือที่มาของการขยับเพิ่มขนาด lot size ในโหมดแก้ไม้ของตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปไล่เช็คดูนะ และแน่นอนครับในระหว่างที่เราแก้ไม้เนี่ยนะครับ เราก็จะเช็คกำไรทุกระยะเลยนะ ว่าตอนนี้นะครับจำนวนการเปิดไม้ buy มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้หรือยัง ถ้ามากกว่าแล้วเช็คผลกำไรดูซิว่าจากค่าติดลบกลับมาเป็นค่าบวกหรือยัง โดยการที่เราจะเช็คทั้งกรุ๊ปที่ 1 และกรุ๊ปที่ 2 ทั้งไม้ buy และไม้ sell เลยนะครับ ว่าตอนนี้กลับมามีค่ามากกว่า 5 US ดอลลาร์หรือยัง ถ้ามากกว่านะครับ เราถือว่าการแก้ไม้ประสบความสำเร็จ เราก็จะทำการปิด order buy ปิด order sell โดยการใช้บล็อก close trade เห็นไหมครับ ปิดทั้งฝั่ง buy ปิดทั้งฝั่ง sell ปิดทั้งกรุ๊ป1ปิดทั้งกรุ๊ป2ก็คือการล้างไพ่นั่นเองใช่ไหมครับ reset ค่าเริ่มต้นใหม่ แน่นอนครับ ก่อนจะเริ่มต้นใหม่ trailing stop ก็ต้องกลับมาเปิดใช้งานนะครับ trailing stop เปิดใช้งานใช้ turn on block หมายเลข 40 หมายเลข 44 เห็นไหมครับ เปิดกลับมาใช้งานและอะไรครับ ตัวแปรนะครับที่เราให้มันแสดงค่าต่างๆบนชาร์ตนะครับ ก็ต้องรีเซ็ตกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นเรามาทำในหน้า on trade นะ ใช้บล็อก trade close ถ้ามีการปิด order buy เมื่อไหร่นะครับ ก็รีเซ็ตตัวแปรที่เกี่ยวเนื่องกับไม้ buy ทุกตัวนะครับ lot B count B mode RTB mode FTB profit B ให้กลับเป็นค่าเริ่มต้นคือค่า 0 และไป reset counter ID 1 ให้กลับเป็นค่าเริ่มต้น หากมีการปิด order sell นะครับ ก็ไปรีเซ็ตตัวแปรที่เกี่ยวกับฝั่ง sell นะครับ lot S count S mode RTS mode FTS profit S ให้กลับเป็นค่า 0 และไป reset counter ID 2 นะครับ ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือฉากทัศน์ของการเปิดไม้ buy ไม้แรก และราคาวิ่งขึ้นโหมด FTB ทำงาน หากราคาวิ่งลงโหมด RTB ทำงาน และแก้ไม้สำเร็จรีเซ็ตค่า เห็นไหมครับ หลักการมีเท่านี้นะครับ มาดูฉากทัศน์หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกบ้างนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ผมจะไปไวๆนะ เปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ โหมด FTS ทำงาน โหมด RTS ทำงาน if trade sell ก็จะตรวจเช็คว่าตอนนี้มีการเปิดไม้ sell ในระบบอยู่ใช่ไหมใช่ไหมครับ และก็จะมาเช็คทิศทางเห็นไหมครับ โหมด FTS ก็จะเช็คทิศทางอะไรครับ เปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงไหมเห็นไหมครับ for each trade ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด 1 ข้อมูลให้ condition ตรวจเช็คว่า เปิดไม้ sell แล้วราคาต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหม เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงได้กำไรนะครับ เราสร้างระยะ grid 60 pip ขึ้นมา หลักการเดียวกันเลยครับ ใช้ formula สร้าง grid distance คูณ 2นำไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง sell นะครับ เราก็ filter by type เลือก sell นะครับ ฝั่ง buy filter by type เลือก buy นะครับ มีแค่นี้เองนะครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงครบ 60 pip ก็เปิดไม้ sell เพิ่มด้วยขนาด 0.01 นะครับ volume upper limit ใส่ลงไปด้วยนะครับ 0.1 นะครับ no stop loss no take profit เห็นไหมครับ หลักการเหมือนกับฝั่ง buy เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โหมด FTS ทำงานเปิดไม้ใช่ไหมครับ ก็ไปปิดการทำงานของโหมด RTS และอะไรครับ ระบบก็จะเช็คว่าจำนวนการเปิดไม้ sell มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้แล้วหรือยังนะครับ โดยการใช้บล็อก check trade count ถ้ามากกว่านะครับ ก็ให้บล็อก trailing stop ฝั่ง sell เห็นไหมครับ trailing stop ฝั่ง sell เริ่มทำงานนั่นเองนะครับ ก็จะบริหารจัดการกินกำไรได้สูงที่สุดตามขนาดของทิศทางราคานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูฉากทัศน์สุดท้ายนะครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นเห็นไหมครับ เปิดไม้ sell โหมด RTS ทำงาน if trade sell ก็จะ recheck ว่ามีการเปิดไม้ sell อยู่ใช่ไหม For each trade condition ก็จะเช็คทิศทางว่าเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้นหรือเปล่า วิ่งขึ้นขาดทุนใช่ไหมครับ Grid distance กับ no trade nearby ฝั่ง sell ก็จะสร้างระยะ grid ขนาด 60 pip ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นครบ 60 pip นะครับ เปิดไม้แก้หรือยัง ตัวอย่างนี้ยังนะครับ เรามาหาจุดกลับตัว ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นเห็นไหมครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงเห็นไหมครับ แบบนี้แสดงว่ามันมีการกลับหัวลงนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่ แต่ใส่ไปย่อมดีกว่าไม่ใส่นะครับ เมื่อมีลักษณะ pattern แบบนี้นะครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นครบ 60 pip และเกิด pattern แท่งเทียนแบบนี้ เราก็จะเปิดไม้ sell เป็นไม้แก้นะครับ เห็นไหมครับ ไม้แก้ไม้แรกก็จะเปิดด้วยขนาด lot S นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 0.01 นั่นเองใช่ไหมครับ Volume Upper Limit ใส่ Upper Limit Lot Size ลงไปด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปปิดการทำงานของโหมด FTS ไปปิดการทำงานของ Trailing Stop โหมด FTS ก็คือหมายเลข 40 ด้วยนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับบล็อก Count End Then Pass หรือบล็อก Counter ID 2 ก็จะเริ่มนับ 1 เห็นไหมครับ ไม้ที่ 2 นับ 1 ไม้ที่ 3 นับ 2 ไม้ที่ 4 นับ 3 ไม้ที่ 5 นับ 4 ไม้ที่ 6 นับ 5 พอนับครบ 5 ครั้งนะครับบล็อก Formula ก็จะมาเพิ่มขนาด lot size ของ lot S ให้เพิ่มขึ้นอีก 0.01 ตามค่าของ lot plus S นั่นเองนะครับ และก็ไป reset counter ID 2 ให้กลับมาเริ่มนับ 1 ใหม่เห็นไหมครับ นี่คือการเพิ่มขนาด lot size ของการแก้ไม้ฝั่ง sell นะครับ และเวลาเราจะแสดงค่าบนชาร์ตนะครับ เราก็ใช้บล็อก comment นะครับ เป็นการแสดงค่าใช่ไหมครับ เก็บ Data เราก็ใช้ Bucket of Trade ตะกร้า ID สีเขียวเก็บข้อมูลไม้ buy ตะกร้า ID สีแดงเก็บข้อมูลไม้ sell เอา modify variable นะครับ มาเลือกนะครับคุณลักษณะของข้อมูล เช่นจำนวนการเปิดไม้ sell จำนวนการเปิดไม้ buy เพราะเอามาจากตะกร้า ID สีเขียวกำไรจากการเปิดไม้ buy เพราะเอามาจากตะกร้า ID สีเขียวเห็นไหมครับ เก็บไว้ในตัวแปร count B profit B ตามลำดับนะครับ และอะไรครับ modify variable ดึงข้อมูลจากตะกร้า ID สีแดงนะครับจำนวนการเปิดไม้ sell กำไรจากการเปิดไม้ sell เก็บไว้ในตัวแปร count S profit S ตามลำดับนะครับนำไปแสดงค่าบนชาร์ตผ่านบล็อก comment นะครับ เหมือนตัวอย่างอื่นๆเลยนะครับ และ back test mode นะครับ หากท่านต้องการ back test ใช่ไหมครับ ท่านไม่สนใจค่าที่แสดงบนชาร์ตอยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้มีนัยยะอะไรใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยน back test mode จาก false ให้เป็น true การ back test ก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับ หลายเท่าตัวเลยนะ ลองสังเกตลองทดสอบดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการทดสอบตัวอย่างที่ 156 นะครับ เราทดสอบกับ XAU USD นะครับ หรือทองคำที่ Time Frame 15 นาที ระยะเวลาการทดสอบ 1 ปีนะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ ปี 2024 นะครับ วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2024 ถึงวันที่ 2 เดือน 1 ปี 2025 โมเดลในการทดสอบคือ Everything นะครับ the most precise method Modeling Quality นะครับนำมาจาก Quant Data Manager ตรงนี้จะมี Modeling Quality 99% นะครับ Mismatch Chart Error เป็น 0 สังเกตนะครับ เงินทุนเริ่มต้นนะครับ Initial Deposit 100 นะครับ ได้กำไร 1 ปีนะครับ 348.32 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยนะครับ Max DD นะครับอยู่ที่ 24 นะครับ Relative DD อยู่ที่ 28 แต่เมื่อแปลงเป็นเงินนะครับ US ดอลลาร์นะครับ สังเกตนะครับ จะไม่เกินเงินทุนเริ่มต้นนะครับ แสดงว่าเราเปิดใช้งานเวลาไหนก็ได้ ถูกไหมครับ 77.65 นะครับ 43.22 ผู้เรียนนะครับ ได้รับ EA ตัวนี้ลองไป backtest ปีอื่นๆดูนะครับ ดูว่าผลที่ออกมาเป็นอย่างไร และเอากลยุทธ์แนวทางนี้ไปปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เรียนมาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัย ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ ผมจะพยายามไล่ตอบทุกคำถาม และใครอยากลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์กับผมนะครับ พร้อมรับ EA ประกอบการเรียนการสอนฟรีทุกตัวอย่างนะครับ ไฟล์ EA ที่ผมให้ไปเนี่ยนำกลับไปแก้ไขปรับปรุง เปลี่ยนแปลงและใช้งานกับโบรกอื่นๆ ได้ทุกโบรกเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ